พันเดียวกันไหมภูผาม่านน่ะ นายอำเภอ ค้างคาวพันเดียว
โอ้มีคนมาทางนี่จะทำไร่เหรือเนี่ย ไม่ใช่มั้ง
เคยไปฟังเขาหน่อยนึงว่า 15 วินาที แนวนอน <laughs> แนวนอนก็ถ่ายเป็นเหตุการณ์ไปพอไปถึงก็ไปบัญชา
มองไม่เห็น
จุดชมค้างคาว เพราะว่าบอกว่าถ้าพอค้างคาวออกเราก็ใส่แบตไง ใช่ไหม
ครับผมเอาไปไหนแล้วเนี่ยผม
นะครับ
กำลังค่ะ
นะ
ให้มันออกเยอะๆก่อน
เดี๋ยวมันจะค่อยๆออกชุดแรกมันจะเป็นชุดแบบ ชุดเสี่ยงตาย
กล้องวิดีโอที่มองไม่เห็น
ไม่เห็นครับไม่เห็น มองไม่เห็น
ครับสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุด แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอนาด้วงคือจุด ถ้ำผายานะครับซึ่งเป็นจุดที่ จะมีนักท่องเที่ยวมาชมค้างคาวนับล้านตัวบินออกจากถ้ำเวลาค่ำนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยในทางของอำเภอนาด้วงนะครับก็ได้มีการวางแนวทาง เพื่อเป็นการป้องกัน ไวรัสโคโรนานะครับหรือไวรัสอู่ฮั่นเนี่ยคือประชาสัมพันธ์ ให้นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาในพื้นที่นะครับอย่างแรกคือ1ถ้ามีจุดชมวิวมันมีจุดหนึ่งที่อยู่ไกลเนี่ยก็จะสามารถชมค้างคาวได้เลย ถ้ามาชมในจุดนี้ซึ่งอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้ค้างคาวเนี่ยก็แนะนำให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้ใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันนะครับ การติดเชื้อจากค้างคาวซึ่งค้างคาวนี่จะเป็นค้างคาวคนละสายพันธุ์นะครับ เท่าที่พบเนี่ยก็ยังไม่พบว่าทางค้างคาวไทยเนี่ยติดเชื้อเป็นสาเหตุของไวรัสอู่ฮั่นแต่เราก็ประชาสัมพันธ์ให้มีการป้องกันนะครับคือต้องใช้หน้ากากอนามัยในการที่จะมาดูค้างคาว และนอกจากนั้นเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไม่ให้ใกล้จนเกินไปนะครับอาจจะถูก มูลค้างคาวเวลาค้างคาวบินออกมา ในส่วนของพื้นที่นะครับ ก็ได้ร่วมกับทาง สาธารณสุขอำเภอ แล้วก็ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย ให้เอ็กซเรย์พื้นที่ว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เดินทางมาจากประเทศจีน โดยเฉพาะเมืองอู่ฮั่นมณฑลหูเป่ยหรือไม่นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่พบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพี่น้องประชาชนที่มีอาการไข้ที่เข้าลักษณะว่าจะติดเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย ก็ได้ให้ประสานแจ้งกับทางนายอำเภอทราบ หรือแจ้งทางรพสตพื้นที่ เพื่อที่จะติดตามอาการและก็เฝ้าระวังตามขั้นตอนของการเฝ้าระวังทาง
มันก็บินวนอยู่รอบไม้ รอบนึง
ของเรามันตัวเล็กเนาะ
แล้วพี่เคยขึ้นไปเก็บขี้ค้างคาวไหมครับ
ก็รอ เคยครับเคย
เป็นยังไงบ้างพี่ข้างบน
มันจะกลิ่นมันแรงอะเนาะ กลิ่นขี้คาวมูลคาวมันแรงมากแสบจมูก
ครับ
ปวดหัว
อืม
ทุกครั้งที่ขึ้นไปเอาขี้ค้างคาวก็ต้องใช้ผ้าอะไรปิดหน้าปิดตากัน เพราะกลิ่นมันแรงมากครับ